สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมาทำคลิปนะครับ ส่งอาจารย์ ถ่าย vlog นะครับ วันนี้ก็จะเป็น vlog เกี่ยวกับตามติดนะครับ ชีวิต1วันนะครับ ของผมว่า1วันนี้ทำอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 8:04 นะครับแต่เราก็ไปดูกันว่า1วันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะครับ ไปกันเลย เมื่อเช้านะครับ เราก็ได้ไปซื้อกับข้าวมานะครับ ได้มา2อย่างนะครับ มีไก่ทอดนะครับ แล้วก็ต้มจืด อันนี้นะครับก็จะเป็นมื้อเช้านะครับ ของวันนี้ นะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จกันที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:48 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ ดูเลย เอาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 10:11 นะครับ วันนี้นะครับผมจะไปวิ่งงานนะครับ ขับรถโบ๊ทนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาแต่งตัวกันต่อนะครับ นี่นะครับ ก่อนเราออกไป วิ่งงานกันนะครับ วันนี้เราก็จะมี ของนะครับบำรุงหน้าหน่อยนะครับ ก็มีกันแดด แล้วก็เป็นตัวน้ำตบนะครับ อันนี้ก็เป็นโรลออนนะครับผม ไปดูกันต่อเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะครับ เรากำลังจะออกเดินทางนะครับ เปิดงานดูนะครับ ว่านี้จะมีงานเข้ามาไหมนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันต่อเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่เดอะวันพาร์คนะครับ วัดลาดประดุกนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมออกจากบ้านมาก็ได้ลูกค้ามาคนหนึ่งนะครับ ตามที่ขึ้นไปให้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ได้มานะครับ ตอนระหว่างทางผมเลยไม่ได้ถ่ายนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้กี่ทั้งหมดกี่งานนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซอยสามัคคีนะครับ ได้งานมาจากบ้านกล้วย มาส่ง ปากเกร็ดนะครับ งานไกล อันนี้เราก็ หางานต่อครับ ขับไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา บ่ายโมง 25นะครับ อันนี้เราแวะมากินข้าวก่อนนะครับ มีคนนี้ด้วย นี่ครับร้านอาหารนะครับ อยู่ที่ท่าอิฐนะครับ นี่ ดีครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางนะครับ อันนี้อยู่ที่บ้านของคุณรสสุคนนะครับ อยู่ไหนวะไปไหนแล้วนี่นะครับ ตอนนี้กำลังออกเดินทางครับ ไปวิ่งงานต่อเมื่อกี้ฝนตกนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วกลับมาบ้านฝนตก ดีครับ ไปรับชมกันต่อเลย ไป ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาหลบฝนอยู่ ว่าจะกลับบ้านแล้วแหละครับ แต่ฝนตกก่อน ตอนนี้นะครับ เราก็ติดฝนอีกรอบนึงนะครับ ขยับจากเมื่อกี้มานิดเดียวเองครับ อันนี้อยู่ หน้าโรงเรียนนะครับ นี่นะครับ อยู่หน้าโรงเรียนนะครับ รอยาวๆเลยครับ ฝนตกหนัก
A few moments later.
แล้วตอนนี้นะครับ เราก็ถึงบ้านอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่จริงถึงตั้งแต่ประมาณ4 โมงกว่านะครับ แต่ว่าผมลืมถ่ายคลิปนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสรุปกันด้วยนะครับ ว่าวันนี้ไปวิ่งงานได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูสรุปกันเลยโอเคครับ วันนี้นะครับเราก็ จะมาสรุปยอดนะครับของวันนี้นะครับ ที่ผมไปวิ่งโบมานะครับ รอบเช้านะครับได้มา40 บาทนะครับ รอบบ่ายนะครับได้มา76 บาท แล้วก็ก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนที่เข้าบ้านได้มา152นะครับ ทั้งหมดก็จะได้268 บาทนะครับ อันนี้ยังไม่ได้หักค่าคอมมิชชั่นนะครับ ของทางแอป แล้วก็จะมีค่าเติมน้ำมัน100 บาทนะครับ ค่าข้าว อีก40 บาทครับ สรุปวันนี้นะครับ ยอดคงเหลือของผมเหลือ128 บาทนะครับ ที่วิ่งมาทั้งหมดวันนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะเป็นบล็อกของผมนะครับ1วันตามติดชีวิต ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ